นี่ครับผมว่างจากงาน พอดีไปทำงานที่วัดกลับขึ้นมา ตอนนี้ก็จะไปหากินข้าวป่ากัน นี่ครับผมเดินไปแล้ว จะให้ไปดูธรรมชาติ กินข้าวป่ากัน อุปกรณ์หาปลาของเราวันนี้ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้มากับไม่ใช่คนอื่นคนไกลกับพี่ชัยอีกตามเคยครับผม อ้าย คือว่าพี่น้อง หากินข้าวปลามาเด้อ ไปกับอ้ายเขาคือเก่ามานี่ เอ้ย สิไปนำบ่ ไปซั่น ไป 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 ไปนำเขาเลย แหม พุ้น น้องดำ น้องดำวิ่งตามไปเลย นำหน้าไปเลย ลาดตระเวนนำไปเลย ไป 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 ไปนำหน้าไป อุ๊ย พี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้ว ไปเบิ่ง ไปฟังเสียงน้ำไหล ไป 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 มือสมัครนายพรานเดินนำหน้า เพื่อนสมัยเรียนด้วยกันมาจีบสาวแก้งยาวด้วยกัน ไปเถอะเฮ้ย มา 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 โอ้ย นี่ครับผม เราก็มาถึงที่ดำปลาแล้ว ดู วู้ บรรยากาศน่าเล่นน้ำมากเลย นี่ เห็นไหม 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 บรรยากาศน่าเล่นน้ำมากเลย เย็นสบาย นี่ครับผม เหมือนพี่เขากำลังดำปลาอยู่นู่น ว่าผมเล่นน้ำข้างล่าง โอ้ เย็นสบายพี่น้อง โอ้ เย็นสบายมากเลย พี่เขาดำปลาอยู่ข้างบน ส่วนผมมาเล่นน้ำอยู่ข้างล่าง ไป เดี๋ยวไปดูพี่เขาดำปลากันครับผม โอ้ เสียงน้ำไหลเย็นสบายพี่น้องเอ๋ย นู่น นู่น ไหนนู่น เห็นไหมนู่น ไป จะไปดูกัน นี่ พี่ชายได้กบ โอ้โห นี่ นี่ ได้กบ ได้กบ ดำปลาได้กบครับผม โอ้ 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 เป็นยังไงได้กบนี่ เป็นยังไงได้กบ
งานกันของงู
นี่นะ
นี่ของงู
นี่หนึ่งแต้ม ได้กบครับผม น้ำมันจะมาจากนู่นครับ แล้วมันจะไหลลงไปนู่น ไป มึงสินอนเฝ้าฐานอยู่นี่บ่ ไป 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 ไปหาไล่หนูไป มา เร็ว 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 ลงมา ลงมาแม่ สินอนยังงงอยู่นี่ ลุก ว้าย ลงมา บอกมึนนอนเฝ้าฐานอยู่นี่เด้อ สันเด้อ ตามมาแล้ว ไปนำหน้าไปเร็วๆ ไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ นำหน้าไปพุ้น นี่ครับ คอยดู หมดไปหลายนาทีแล้ว โอ้ 12 นาทีแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว โอ้โห พ้ออยู่บ่เฮ้ย พ้ออยู่บ่ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะยิงโชว์ โอ้โห ขึ้นมาแล้ว โอ้โห นี่ ป๊าด เหลืองอุยหุยเลยปรากฏ เฮ้ย คน ดู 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 นี่ โอ้ โอ้ เป็นอะไรที่เย็นมาก โอ้ย ไปได้บ่เนาะนี่เนาะ ดูน้ำไหลแฮงขนาด ดูน้ำไหลแรงมากเลย โอ้ย น้ำบน น้ำเย็นมากเลย เป็นธรรมชาติมากเลยนู่น ไปนู่น โอ้ ยิงทีละสองว่าซั่น โอ้ นู่น นี่ผลงานของเขาอีกแล้ว ผู้ชายคนนี้ ปลากดอย่างเดียว อีกแล้วผู้ชายคนนี้ โอ้โห ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ โอ้โห ปลากด นี่
เจอแม่
นี่ฝีมือของเขาล้วน
ๆ เจอแม่
โอ้ โตกำลังงามเลยเนาะ ปลากดเนาะ โชว์หน่อยเว้ย ไอ้จอยโชว์กล้องแหน่ เฮ้ย ฝุ่น กำลังอ้วนพีเลยปลากดแหม โอ้ เอา เฮ้ย แหม ตัวใหญ่ปลากด โคน มาแล้วอีกครับผมหนึ่งตัว ปลากดอีกตามเคย เกือบเอาบ่ได้ โอ้ เนาะ กำลังงามเลยเนาะ ปลากดเนาะ
แปลกเว้ย
ลงอีกไปแล้วครับผม นู่น ไปแล้ว ลงอีกแล้ว เออ ฝุ่น ผุดมันวะ ถ้าเบิ่งหม่องนี้เบิ่ง
พระเจ้าเขาฟังได้บ้าง
ยิงบ่ได้เพิ่นว่า เอา
งานตั้งแหเขาหมดแล้วนี่ ตั้งแหตัวหมด
เอาอีกแล้วผู้ชายคนนี้ โอ้ย ปุบปับปุบปับยกขึ้นมา ปุบปับปุบปับยกขึ้นมาว่าซั่น ปุดปัดปุดปัดยกขึ้นมาอีก
หักขาด
นั่น เห็นบ่ นั่น โอ้ย เนาะ เบิ่งติล่ะ เดี๋ยว
ยิงบาดคน
เห็นแล้ว
มีบาดอยู่บ่ คือบ่จับเอา
กูกินกูจับ ย่านเด้อ
<laughs> ถอยแล้วมันบอก
โอ้ย มันยังน่ะ
ดำปลาอยู่เฉยๆ บอกว่าปลาตายว่างั้น สองตัว ถอยเลยครับผม มือสมัง ไม่ ยืนเล็งหยังล่ะอ้าย อุ้ย มองซ้ายมองขวาเวงว้างแล้ว จะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้ มันคิดอยู่นั่น อุ้ย โอ้ย ไปเจอนายพรานลงเองแล้วนี่ เอาอีกแล้วพุ้น เฮ้ย โชยนะเบิ่ง ไอ้จอยพุ้น ปลากดแหม เออกำลังงามเลย โตกำลังงาม ฝีมือล้วนๆ เลย เอ้ยเนาะ ปลาสดๆ จากธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่เห็นไหมนู่น นั่น ว้า นี่ครับ ผู้ชายคนนี้เอาอีกแล้ว บอกว่ายิงอยู่ แต่ไม่รู้ปลาจะอยู่ไม่อยู่ เอ้า ขึ้นมาเลย เอ้า ไปแล้วนู่น บอกว่าล้วงไม่ถึง เอา เอาไฟฉายส่องเข้าถ้ำแล้ว เอา ถ้ำนี้แฮงหลายเพิ่นวะ เอา เบ้า มาอีกแล้วผู้ชายคนนี้ ตาย ตาย ผลงานล้วนๆ เลย
มันแหละคือถ้าโพดคัน ไปถอดออกตกใหญ่
นั่น
หมดเลยติ
ไม้งามไปสอดเข้าใส่สิ
ดึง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 ถอยออกเลย
สอดจังซี่แล้วก็ดึงมาปั๊มกัน
ผลงานล้วนๆ เลยพุ่น เบิ่งหน้าตาของคนผลงาน นั่น โอ้ย หมดเนาะ
หลายขนาดนี้
เนาะ
สิมาดักเอา
หลังจากเราไปหาปลาพอได้กิน เราก็กลับทัพของเรา นี่ เราจะมาก่อไฟย่างปลากันครับผม นี่ ดู
ญี่ปุ่นบ่มีบ่
มันเหมาะ นี่เบิ่งได้ละนี่
นี่ยังละเฮ้ย
ไม้ปิ้ง
ไม้ปิ้ง โอ้ นี่ครับผมตัดไม้ย่างปลาแล้ว นะ นี่
เพิ่นมักเหมาะ
นี่ครับผม ตัดไม้ย่างปลาแล้วครับ นี่พี่เขาก็ตัด ผมเป็นคนถือ ไป แล้วก็เดินไปเก็บผักเอาไว้กินกับย่างปลาครับผม ดูธรรมชาติล้วนๆ ความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ โอ้โห ทรายคือเลิกเลยมน ทรายเลิกแฮงขนาด นี่เรามาเก็บผักเอาไว้กินกับย่างปลา นี่มากับเพื่อนที่บอกว่าสมัยตั้งแต่วัยรุ่น ที่ว่าจีบหญิงแก้งยาวด้วยกันสมัยนั้น นี่เขาเป็นมือสมังนายพรานหาปลาอยู่แล้ว หัวหน้าพระเอ้ย น้องเขยไผนี่มาเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ น้องเขยหลานเขย หลานเขยบ่ หลานเขย หลานเขยนี่ มาเบิ่งนี่
นับกันเลย
นี่ หลังจากเราได้ผักเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปกินกับย่างปลาครับผม นี่เขาเรียกผักหนาม หากินแบบธรรมชาติ โอ้โห ไป ไป
เพิ่นเฮ็ดปืนยิงปลาอยู่
มาบ้านนี้ไง
คนนั้นอยู่ไส พ่อผมนี่พอดีบัดนี้
เออ เพิ่นมาลัดหนู
ไอ้พ่อผมคนปีพอดี ก็เอาบ้านเอา
นี่ครับผม หลังจากเราไปดำปลามาสรุปผลงานกันเนาะ มาเว้ยเนาะ ปลากดแม่บักใหญ่ทุกคน กบก็มี ปลาดุกก็มีครับผม อันนี้ห่อหมกปลาซิว นี่ มึงนอนทากินกระดูกปลาป่ะเว้ย ฮะ เออ พุ้น กระดูกปลาเห็นบ่พุ้น อิ่มท้องแล้วมึงวันนี้ กินทีหลังเด้อ ให้คนเขากินก่อน
โอ้ อะไรหนูดีขนาดนี้เลย
ไอ้นางจ้อย นอนทากินกระดูกบ่เฮ้ย อิ่มท้องแน่นอนวันนี้มึง นี่มันนอนเฝ้ากินกระดูกครับ นางจอย
คนเด้อ ผักเชียงใหม่ ผู้ใดอยากฟัง
นี่ครับผม นี่ก็คือผักกูดทางอีสาน เห็นพี่ชายเขาบอกว่าเป็นผักกูดเล็ก นี่ครับผม กินกับน้ำพริก หรือกินกับปลาย่างได้ครับผม ผักกูดนะครับผม ไม่ใช่หญ้าไม่อะไรนะครับผม มันเป็นผักกูดเล็กๆ ผักกูดทางอีสานครับผม นี่ครับผม ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วครับ นี่จะได้เวลากินข้าวกันแล้วครับ นี่ นี่
น่ะ เห็นบ่
โอ้โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อน
มันแห้งโพด น้ำมันมันหนีหมด
แม่นอยู่ครับ เริ่มสุกแล้วครับผม นี่จะได้เวลากินข้าวกันแล้ว
ปลาดุกซื่อๆ อีหลี
อ๋อ ทำนี่แหละ มาพี่น้องกินข้าวนำกันนี่ อันนี้ก็น้าบ่าว อันนี้ก็หมู่ อันนี้ก็อ้ายๆ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง นี่ อุ้ย หมกปลาก็มี
เออ
ปิ้งปลากดแม่
เลยกบ
เอ้ย กดใหญ่ผุนแจว มากินข้าวนำกันเด้อ มา นี่หลังเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวให้ลูกน้อง กินหมดแล้ว กินให้อิ่มเด้อเฮ้ย นี่แหละกระดูกมึงซ้ำนี่แหละ คนกินเบิดก่อน มึงกินแต่กระดูก เอา